เปลี่ยนจากเกาะขยายสเกลการระบาดให้กว้างขึ้นเป็นระดับภูมิภาคเมื่อฝูงซอมบี้แพร่กระจายไปจนถึงพื้นที่ลอสแองเจลิสจนกลายมาเป็น Dead Island ภาคที่ สอง เกมภาคต่อที่ห่างจากภาคแรกถึง สิบสอง ปี และได้ผู้พัฒนาใหม่อย่าง Dambuster Studio มาสานต่อผลงานของ Techland ที่เคยประสบความสำเร็จจากภาคแรกในปี สองพันสิบเอ็ด จนมีภาคต่ออย่าง Dead Island Riptide ในปี สองพันสิบสาม และท้ายสุดก็ก่อกำเนิดเป็น Dying Light ที่สร้างชื่อให้กับ Techland ในปี สองพันสิบห้า ครับ ทั้งนี้ Dead Island สอง จากประสบการณ์ที่ผมได้เล่นไปประมาณ สิบแปด ชั่วโมงจะเป็นยังไงวิดีโอนี้ผมมาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องราวของ Dead Island สอง เป็นเหตุการณ์หลังจากภาคแรกประมาณ สิบ ปี เมื่อซอมบี้เกิดการระบาดในพื้นที่แคลิฟอร์เนีย ทางการสหรัฐจึงกำหนดให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่กักกันคนเข้าออก ซึ่งลอสแองเจลิสก็ได้รับผลกระทบไปด้วย กลุ่มตัวเอกจัดเป็นประชาชนกลุ่มสุดท้ายที่ผ่านการตรวจเพื่อเข้าสู่การอพยพออกจากที่นั่น ทว่าบนเครื่องกลับมีคนคนหนึ่งติดเชื้อแฝงตัวอยู่ครับ เขาเข้าโจมตีผู้โดยสารคนอื่นจนทำให้ทหารบนเครื่องจำเป็นจะต้องแจ้งไปยังหน่วยรักษาความปลอดภัยภาคพื้นดิน เครื่องบินดังกล่าวถูกยิงทำลายเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ติดเชื้อหลุดออกไป เครื่องได้ตกลงสู่พื้น แต่ก็มีผู้โดยสารจำนวนหนึ่งรอดชีวิตมาได้ และตัวเอกก็คือหนึ่งในนั้นครับณตรงนี้ผู้เล่นจะได้เลือกครับว่าจะเล่นเป็นตัวละครคนไหน โดยตัวละคร Slayer แต่ละคนก็จะมีค่าพลังพื้นฐาน ลักษณะนิสัยและบทสนทนากับ เอ็น พี ซี ต่างๆ ที่เราเจอไม่เหมือนกัน ซึ่งผมเลือกเล่นตัวละครเจคอบมานะครับ แต่ไม่ได้ลองเล่นตัวละครอื่นก็เลยไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะมีเนื้อหาในส่วนอื่นที่แตกต่างกันระหว่างตัวละครหรือเปล่า เข้าใจว่าเนื้อเรื่องและลำดับเหตุการณ์จะเหมือนกัน มีฉากจบปลายทางเดียวกันครับทีนี้เมื่อเลือกตัวละครได้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือตัวเอกจะหาทางออกไปจากซากเครื่องบิน ซึ่งบริเวณทางออกเราจะได้เจอกับเอมมาจอนส์ดาราดังแห่ง แอล เอ ที่ขึ้นเครื่องบินลำเดียวกับเรา และรอดชีวิตมาได้พร้อมกับไมเคิลผู้จัดการของเธอครับ ทั้งสองคิดว่าจะกลับไปที่บ้านของตนเองเพื่อรอความช่วยเหลือจากที่นั่น และหญิงสาวก็ให้ที่อยู่กับเราเพราะเธอเชื่อว่าคนเยอะย่อมดีกว่า ตัวเอกจะอยู่รั้งท้ายผู้ช่วยเหลือคนเจ็บ แต่ว่าท้ายสุดผู้หญิงคนหนึ่งก็ฟื้นจากหมดสติแล้วกลายมาเป็นซอมบี้ เธอกัดไปที่แขนของตัวเอกนะครับ และนั่นทำให้เราติดเชื้อตัวละครที่ผมเลือกอย่างเจคอบจึงหมดหนทางอื่นนอกจากพยายามเอาตัวรอดให้ได้นานที่สุด เขาตัดสินใจออกเดินทางไปยังบ้านของเอมม่า และนี่คือจุดเริ่มต้นการผจญภัยของเกมเกมนี้ครับ Dead Island สอง มี core gameplay เป็น Open World Horror Action อาร์ พี จี ในมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ที่ยังรักษาความคลาสสิกของเกมภาคแรกเอาไว้ ผมขยายความเรื่อง Open World ก่อนก็แล้วกันว่า ตัวเกมเป็นโลกเปิดในลักษณะที่มีรอยต่อนะครับคือเราสามารถไปยังพื้นที่ตรงไหนก็ได้ แต่ว่าจะมีการโหลดฉากคั่นเมื่อมีการข้ามโซนนะ basic gameplay จะเน้นหนักไปที่การต่อสู้กับเหล่าซอมบี้ไปพร้อมกับการดำเนินภารกิจหลัก เพื่อนำพาเรื่องราวไปข้างหน้า ในขณะเดียวกันตัวเกมก็รองรับ side mission และก็ภารกิจ Lost and Found ที่ให้ผู้เล่นตามหาคนหรือว่าสิ่งของเป็นตัวเลือกเสริมด้วย ฉะนั้นถ้าจะเล่นแบบเก็บหมด ผมมองว่า Dead Island สอง น่าจะมี Playtime อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ชั่วโมงได้เลย ตัวละครหรือว่า Slayer ที่เลือกจะมีค่าพลังพื้นฐานที่จะประกอบด้วย Toughness Stamina Health Recovery Critical Damage Agility Peak Health แล้วก็ Resilience หรือก็คือความยืดหยุ่น ซึ่งค่าพลังก็จะมีผลต่อสไตล์การเล่นนะครับ ยกตัวอย่าง Toughness ที่หมายถึงความถึก ความทนต่อการรับ damage ก็จะทำให้ตัวละครที่มีค่าพลังนี้สูง สามารถยืนต่อสู้กับบอสได้นานกว่า หรือว่า Stamina ก็จะมีผลต่อการออก action ต่างๆครับ ถ้ามีค่าพลังอันนี้เยอะก็จะช่วยให้เราโจมตีศัตรูได้ต่อเนื่อง ไม่เหนื่อยเร็วนั่นเอง Dead Island สอง จะเป็นเกมสู้ซอมบี้ที่เน้นการโจมตีระยะประชิด ทำให้สกิลพื้นฐานส่วนใหญ่จะสอดรับกับแนวคิดอันนี้นะครับ ตั้งแต่การฟาดธรรมดาแบบ normal attack การโจมตีแบบรุนแรงโดยการกดค้าง การกดหลบ การกดบล็อก หรือว่าการกระโดดเตะ ทั้งนี้การจะอธิบายการควบคุมให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดที่สุด ผมคิดว่าเราจะต้องพูดถึงระบบสกิลแล้วก็การ์ดสกิล สกิลจะนำเสนอออกมาเป็นการ์ดแบบต่างๆ ซึ่งเกมจะแบ่งออกเป็น สี่ หมวดนะครับ ได้แก่ Ability Survivor Slayer และก็ Numen แนวคิดก็คือสกิลบางส่วนจะได้จากการทำ quest เนื้อเรื่อง ซึ่งสกิลเหล่านี้จะเป็นทักษะหลักในการเล่นครับ และอีกส่วนจะได้จากการสำรวจเจอในฉาก หรือว่า drop แบบ random จากศัตรู ซึ่งก็จะเป็นการออกแบบเกมเพื่อส่งเสริมให้ผู้เล่นได้สำรวจฉากและทำ side mission ทีนี้ตัวสกิลที่แบ่งหมวดหมู่เอาไว้ก็จะมีคุณลักษณะเฉพาะตัว และผู้เล่นสามารถติดตั้งได้พร้อมกันทั้ง สี่ กลุ่มสกิลครับ ผมเล่าขยายความให้ฟังแบบนี้นะ สกิลในหมวดหมู่ ability จะแยกออกเป็น ห้า ช่องย่อยที่เกมแบ่งแล้วก็ fix เอาไว้แล้ว เช่นช่องแรกจะเป็นตัวเลือกระหว่างบล็อกและการหลบหลีก นั่นเท่ากับว่าการกด แอล หนึ่ง ของเราจะขึ้นกับตัวเลือกตรงนี้นะครับว่าคุณผู้ชมจะเป็นสายหลบหรือว่าสายป้องกัน ช่องต่อมาคือ ability ที่จะต้องเลือกให้กับปุ่ม อาร์ สาม ระหว่าง drop kick และ flying kick drop kick คือการกระโดดเตะขาคู่ที่รุนแรงน้อยกว่า แต่ว่าจะทำให้ซอมบี้กระเด็นถอยออกไป ส่วน flying kick จะสามารถทำ damage ได้รุนแรงกว่าครับ ถัดมาช่องที่ สาม จะมี สาม ตัวเลือกสำหรับการกด แอล หนึ่ง และ อาร์ หนึ่ง พร้อมกัน ได้แก่ Dash Strike ที่จะเป็นการโจมตีเข้าหาศัตรูอย่างรวดเร็ว Ground Pound เป็นการโจมตีที่มี damage ออกไปรอบตัว และสุดท้ายก็คือ War Cry ที่เป็นการตะโกนเพื่อเพิ่มความอึดให้กับตัวละครในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือ Ability ในช่องที่ สี่ ก็จะเป็นสกิลระหว่าง Blood Rush ที่ทำให้การกด Counter Attack ช่วยเติมพลัง Fury ครับ ในขณะที่สกิล Surgical Focus จะทำให้การทำลายชิ้นส่วนของซอมบี้ช่วยเติม Fury ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นสกิลในหมวดหมู่ Ability จึงเป็นเหมือน action ของตัวละครที่ผู้เล่นจะใช้ในสถานการณ์ที่ต้องต่อสู้จริง แต่ทว่าเราก็สามารถเลือกปรับให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของตนเองได้ ทีนี้สกิลในหมวดหมู่ที่เหลือจะนำเสนอในเชิงของการเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่ม buff และก็ความสามารถพิเศษเข้าไปให้กับตัวละครนะครับ หมวดหมู่ Survivor ก็จะเป็น buff ที่เพิ่มโอกาสในการเอาชีวิตรอด เช่นเพิ่ม damage การโจมตี สกิลที่ทำให้การสังหารศัตรูสำเร็จแปลเปลี่ยนมาเป็นการเติมเลือดให้กับเรา หมวดหมู่ Slayer ก็จะเน้น buff ที่ช่วยเพิ่ม damage ที่เห็นผลชัดเจนขึ้น แล้วก็จะมีผลเกี่ยวกับการเติมเกจ Fury ที่จำเป็นต้องใช้สำหรับท่าไม้ตาย และสุดท้ายสกิลในหมวดหมู่ Numen นั้นจะเป็นสกิล buff ขั้นสุดของตัวเอกที่จะปลดมาในช่วงครึ่งหลังของเกม จุดเด่นในการ์ดสกิลสามหมวดหมู่นี้ก็คือผู้เล่นสามารถเลือกใช้ได้หลากหลายแบบ และตัวเกมยังมีระบบ Auto Fetch ที่จะเป็นการเลือกการ์ดทั้ง สาม กลุ่มให้ตรงตามที่เกมกำหนด ในความหมายก็คือการ์ดสกิลบางอันจะมีคำว่า Auto Fetch กำกับเอาไว้ ทีนี้ถ้าเราเลือกการ์ด Autophage ไม่ว่าจะเลือกใบเดียวหรือว่า สาม ใบพร้อมกัน สกิล Autophage จะถูก Activate แบบแบ่งขั้นได้ทันที ซึ่งสกิลเหล่านี้ก็จะเป็นเหมือนการเติม buff ที่อานุภาพสูงมากๆให้กับตัวละครของเรานะครับ แต่ก็จะมี debuff เติมเข้ามาด้วยยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเลือกใช้การ์ด Autophage หนึ่ง อัน Autophage Tier หนึ่งก็จะ Activate โดยผลของมันก็จะประกอบไปด้วยการเพิ่ม Attack Speed กับเกจ Fury เมื่อฆ่าซอมบี้ได้ และเพิ่มระยะเวลาใน Fury Mode เล็กน้อย แต่ว่าสิ่งที่ต้องแลกก็คือ Peak Health จะลดลงอะไรทำนองนี้ครับ โดยสรุปในแง่ของสกิลก็คือผู้เล่นสามารถเลือกสกิลได้เอง และปรับแต่งได้อย่างอิสระในระดับหนึ่ง สกิลใหม่ๆจะได้จากการทำ mission และการสำรวจ โดยสกิลที่เห็นผลเป็นรูปธรรมจะอยู่ในหมวดหมู่ Ability ส่วนสกิลที่เหลือจะเป็นในลักษณะของ Passive Skill ที่เกมจะเปิดโอกาสให้เราผสมผสานได้ด้วยตัวเอง ทีนี้การควบคุมขั้นพื้นฐานก็จะเน้นโจมตีด้วยทักษะต่างๆ ที่ตัวละครเรามีสลับกับการป้องกัน ส่วนจุดพลิกเกมจริงๆ ก็คือการกด parry ในกรณีที่เราเลือก ability ป้องกัน หรือ perfect dodge ในกรณีที่เลือกสายหลบหลีก การกดสำเร็จจะทำให้ศัตรูหยุดชะงักชั่วคราว ส่งผลต่อเนื่องให้เราสามารถโจมตีเคาน์เตอร์ได้ ทั้งนี้การกดเคาน์เตอร์นั้นทำได้เฉพาะศัตรูระดับทั่วไปเท่านั้นครับ ส่วนบอสเราจะต้องกดโจมตีด้วยตัวเอง อาวุธถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดขายของ Dead Island สอง นะครับ เพราะว่าเกมจะใช้ระบบ loot แบบ random นั่นทำให้เราจะได้ลุ้นกับอาวุธใหม่ๆที่จะได้มา โดยเฉพาะอาวุธที่ drop จากศัตรูและเปิดจากหีบเก็บของ ความหลากหลายของอาวุธระยะประชิดนั้นสร้างประสบการณ์ที่ไม่ซ้ำกันให้กับผู้เล่น ทั้งความ Impact ความเร็วกับระยะในการโจมตี และเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เกิดจากการ modify ให้อาวุธเหล่านี้มีอานุภาพที่สูงขึ้น อาวุธจะมีเลเวลและความหายากเป็นตัวกำหนดประสิทธิภาพครับ ซึ่งเลเวลก็จะสัมพันธ์กับเลเวลตัวละคร โดยสรุปก็คือ ถ้าณตอนนั้นตัวละครของคุณผู้ชมเลเวลสิบ อาวุธที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะ drop ที่เลเวลใกล้เคียงกับตัวละครของเรา เพื่อให้เราสามารถเอาไปใช้งานได้ ข้อดีก็คือถ้าคุณผู้ชมเจออาวุธที่ถูกใจมากๆ เราก็ยังสามารถอัพเลเวลให้กับอาวุธชิ้นนั้นได้ครับ ส่วนในแง่ของการอัปเกรดก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนได้แก่ Weapon Modify ที่มีไว้เพื่อเพิ่มการโจมตีด้วยสถานะต่างๆ จำพวกธาตุไฟฟ้า ธาตุไฟ ธาตุพิษ หรือว่าสร้างแรงระเบิดเมื่อโจมตีครับ ส่วนที่ สอง ก็คือ Weapon Perk ที่เป็นการอัปเกรดเพื่อเพิ่มพลังพื้นฐานของอาวุธ เช่นเพิ่ม Attack Speed เพิ่ม Critical Damage เพิ่มสกิลในการดูดเลือดจากศัตรู ซึ่งการอัปเกรดจะทำได้ก็ต่อเมื่อเรามีพิมพ์เขียวสำหรับการอัปเกรดประเภทนั้นๆก่อน แน่นอนนะครับว่าพิมพ์เขียวก็จะได้จากการสำรวจและการทำ quest อาวุธยังมาพร้อมกับค่าพลังความทนทานและความเสื่อมด้วย อาวุธที่ใช้งานบ่อยๆ จะค่อยๆเสื่อมสภาพลง โดยเราจะต้องคอยซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆครับ ซึ่งทั้งการอัปเกรด Modify และซ่อมแซมอาวุธนั้นสามารถทำได้ที่ Workbench ที่กระจายอยู่ทั่วเมือง ระบบอาวุธของ Dead Island จะมีองค์ประกอบการเล่นในส่วนที่ผู้เล่นจะต้องบริหารทรัพยากรด้วย เพราะไม่ว่าจะซ่อมหรือว่าอัปเกรดนะครับ เราจะต้องใช้เงินและวัตถุดิบเสมอ ซึ่งทรัพยากรเหล่านี้ก็จะได้จากทั้งการสำรวจฉาก drop จากศัตรู ย่อยสลายอาวุธที่ไม่ใช้แล้ว และจากการขายให้กับพ่อค้าเพื่อแลกเงิน อาวุธประเภทปืนก็มีให้เลือกใช้ด้วยเช่นกันครับ แต่จะได้หลังจากที่ดำเนินเนื้อเรื่องหลักไปได้ระยะหนึ่งนะ ซึ่งปืนก็จะมีให้เลือกใช้ตั้งแต่ปืน nail gun ปืนพก shotgun assault rifle ปืนก็จะมีวิธีได้มาเหมือนกับอาวุธระยะประชิดนะครับ แล้วก็จะ random drop ด้วยเช่นกัน อาวุธปืนจะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ติดตรงที่กระสุนนั้นมีจำกัดครับ ต้องคอยลุ้น drop จากซอมบี้ แล้วก็ซื้อได้จากพ่อค้าในปริมาณที่ fix เอาไว้แล้ว อาวุธดีๆจะได้จากบอส แล้วก็จะได้จากห้องลับที่ต้องใช้ฟิวส์ปลดล็อก ในแผนที่ของเกม Dead Island จะมีห้องแบบนี้อยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ซึ่งวิธีเปิดนั้นเราจะต้องใช้ฟิวส์ที่ซื้อได้จากพ่อค้า ฉะนั้นผมแนะนำให้ซื้อฟิวส์ติดตัวเอาไว้หลายๆอันนะครับ พอเจอห้องแบบนี้ เราจะได้เข้าไปเอาอาวุธเทพๆออกมาได้ อาวุธประเภทสุดท้ายของตัวละครของเราก็คือ Curve Ball เช่น Pipe Bomb Sticky Bomb ดาวกระจาย Meat Blade ซึ่งก็จะมีให้เลือกใช้หลากหลายแบบเช่นกัน และ Curve Ball หลายๆอันก็จะต้องทำ quest เพื่อให้ได้มาอีกด้วย โดยความสะดวกสบายของ Curve Ball ก็คือระบบ cooldown ครับ สังเกตจากมุมซ้ายล่างของจอ เราจะพกอาวุธประเภทนี้ได้ สอง อัน และทุกครั้งที่กดใช้ ระบบก็จะใช้การ cooldown เพื่อรอการใช้ในครั้งต่อไป และเท่ากับว่า Curve Ball ที่ได้มาแล้วก็จะใช้ได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องฟาร์ม แต่ว่ามันก็อาจจะแปลกๆหน่อยในแง่ของความสมจริง ฉะนั้นทั้งสองส่วนที่เล่าไปตั้งแต่ต้นทั้งระบบ skill และอาวุธก็จะเป็นโครงสร้างหลักของระบบการพัฒนาตัวละคร จริงๆ ตัวละครก็จะมีเลเวลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วยค่า อี เอ็กซ์ พี ที่ได้จากการสังหารซอมบี้และการจบ quest ครับ แต่เลเวลก็จะมีผลหลักๆกับอาวุธที่ใช้ได้มากกว่า ซึ่งค่า stat พื้นฐานของตัวละครนั้นตัวเกมจะเป็นคนอัพพลังให้เองอยู่แล้ว ส่วนการปรับแต่งด้านอื่นๆก็น่าเสียดายที่เกมไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ เช่นพวก Equipment ต่างๆ จำพวกเครื่องแต่งกาย skin ที่ผมมองว่ามันสร้างสีสันให้กับเกมได้ เนื่องจากตัวเกมนั้นรองรับระบบ multiplayer ด้วย แต่พอเราเข้าไปเล่นกับผู้เล่นคนอื่นจริงๆ ผมเคยเจอทีมที่ใช้ตัวละครเดียวกัน มันก็จะดูเหมือนๆกันไปหน่อยครับ แต่ว่ายังไงก็ตามแม้ในเกมจะปรับแต่งแฟชั่นตัวละครไม่ได้ทว่าชีวิตจริงเราเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมกำลังหาเสื้อผ้าเท่ๆลายโดนๆก็ต้องนึกถึง Homeboy นะ
Do your thing.
Homeboy แบรนด์เสื้อผ้าและสินค้าแฟชั่นด้วยคอลเลกชันที่ออกแบบเองไม่ซ้ำใครและออกใหม่ทุกเดือน โดยเฉพาะเสื้อผ้าที่ใช้เนื้อผ้า cotton หนานุ่มไม่ย้วย สกรีนคุณภาพดี ใส่แล้วไม่ร้อนเหมาะกับอากาศประเทศไทย สามารถแวะไปชมที่หน้าร้านได้ทั้ง ห้า สาขา เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงถึง สามทุ่มครึ่ง หรือสั่งซื้อผ่านทาง Shopee Lazada แล้วก็ homeboy space dot com นะครับ พิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตาม The Moof เมื่อซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงใส่โค้ด HOMEMOVE ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หรือว่าจนกว่าโค้ดจะหมดนะครับโดยคุณผู้ชมสามารถใช้ได้ทั้ง สาม ช่องทางการสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ เกม Progression ของ Dead Island ก็ยึดตามคอนเซปต์ของเกมแนว อาร์ พี จี ที่ตัวเกมจะมี marker บอกพิกัดเป้าหมายให้ ซึ่งก็จะขึ้นกับว่าณตอนนั้นเรากำลังทำ mission หลักหรือว่า side mission โดยภารกิจรองจะได้จาก เอ็น พี ซี หรือว่าการได้เจอไอเทมบางอย่างที่เป็นเบาะแสไปสู่เหตุการณ์ของ quest นั้นๆ การสำรวจแผนที่ยังมี landmark ให้เจอระหว่างทางด้วย เช่นตำแหน่งของกล่องเก็บไอเทมที่ต้องใช้กุญแจที่ได้จากอีกที่หนึ่งมาเปิด ได้เจอห้องเก็บของที่ต้องใช้ฟิวส์ตามที่ได้บอกไป หรือแหล่งรวม monster ระดับ mini boss ให้เราได้เจอเพื่อฟาร์มทรัพยากรจากพวกมัน การออกแบบแผนที่ก็อ้างอิงมาจากแผ่นพับแผนที่ของจริงเลยนะครับ แต่ถ้าว่าตัวเกมก็จะมีระบุพิกัดแลนด์มาร์คสำคัญเอาไว้ให้ ยกตัวอย่างเช่นกล่องเก็บของที่เปิดไม่ได้ในตอนที่เจอครั้งแรก ระบบก็จะ mark พิกัดเอาไว้ให้ ตอนที่กลับมาเปิดในภายหลังจะได้หาไม่ยาก กลับกันแลนด์มาร์คที่เรายังไม่เจอก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมาย question mark บนเส้นบอกทิศทางด้านบน ฉะนั้นการออกแบบแผนที่และระบบนำทางก็ถือว่าอำนวยความสะดวกได้ดีครับ ในแง่ของการออกแบบ quest หลักจะเน้นให้เราไปยังพิกัดเป้าหมาย ต่อสู้กับศัตรูที่ถาโถมเข้ามา และบ่อยครั้งที่เราจะต้องหาวิธีเพื่อเปิดเส้นทางไปต่อ ทั้งการทำลายวงจรไฟฟ้า การแก้ puzzle ระบบแรงดัน หรือว่าการสำรวจเพื่อหาหลักฐานบางอย่างจำพวกรหัสผ่านหรือว่าคีย์การ์ดสำหรับปลดล็อกประตู แผนที่ที่แบ่งโซนก็จะมีการแบ่งเป็นกลางวันกลางคืนให้เราได้เลือกด้วยครับ แต่ทว่าเนื้อเรื่องช่วงต้นเกมจะกำหนดเหตุการณ์เอาไว้แล้วว่า ตอนเหตุการณ์ไหนจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืน กระทั่งเมื่อเกมดำเนินไปเรื่อยๆ เราจะสามารถใช้ระบบ Fast Travel ได้ ซึ่งผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะไปยังที่นั่นในช่วงเวลาไหนก่อนออกเดินทาง นอกจากนั้นเงื่อนไขในการใช้ Fast Travel ก็จะมีข้อจำกัดตรงที่เราจะต้องไปกดใช้ณตำแหน่งแผนที่เมืองเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่มันจะอยู่ในตำแหน่งฐานที่มั่นของฝั่งมนุษย์ณพื้นที่นั้นๆนั่นเอง ประเภทของศัตรูก็ถือว่าออกแบบมาได้โอเคนะครับ โดยจุดเด่นที่ชัดๆเลยก็คือหน้าตาของซอมบี้จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก พูดง่ายๆ ก็คือซอมบี้ดูมีความหลากหลายหน้าไม่ค่อยซ้ำกันครับ แต่ถ้าถามว่ามันมีคล้ายกันบ้างไหมก็ต้องตอบว่ามีนะ นอกจากนั้นการดีไซน์ลักษณะเฉพาะของซอมบี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่น เราจะได้เจอทั้งซอมบี้ธรรมดา ซอมบี้ทนไฟ ทนพิษ ทนกระแสไฟฟ้า ซึ่งก็จะต้องแก้ทางด้วยธาตุที่ไม่ตรงกันนะครับ ในทางปฏิบัติก็คือถ้าคุณผู้ชมเจอซอมบี้ไฟลุกแล้วเอาปืนที่ modify ธาตุไฟไปยิง เลือดศัตรูจะไม่ลดเลย ซึ่งก็ให้แก้ทางโดยการเปลี่ยนไปใช้อาวุธแบบอื่นแทน ซอมบี้ยังแบ่งเป็น subtype อื่นๆ ตามลักษณะของการกลายพันธุ์ด้วยนะครับ เช่น Walker Runner Screamer ที่ส่งเสียงร้องตะโกนเพื่อเรียกกำลังเสริม Slobber ที่มีร่างขนาดใหญ่และพ่นพิษหรือว่าพ่นไฟออกมาได้ หรือ Butcher ที่เป็นแขนสองข้างเป็นอวัยวะปลายแหลมสำหรับทิ่มแทงศัตรู ซอมบี้ที่หลากหลายก็นำไปสู่การรับมือที่ไม่ซ้ำกัน ซึ่งตัวเกมก็มีการสร้างสีสันการเล่นด้วยกลไกของน้ำที่เราสามารถ combo กับกระแสไฟฟ้า หรือว่าการราดน้ำมันแล้วเผาไฟเพื่อกำจัดซอมบี้แบบวงกว้าง และทำ damage แบบต่อเนื่องเป็นตัวเลือกในการต่อสู้ได้ด้วยครับ โดยสรุปแล้ว Dead Island สอง ก็เป็นเกมซอมบี้ที่นำเสนอ gameplay จากภาคต้นฉบับมาพัฒนาต่อยอดให้ร่วมสมัยมากขึ้น กราฟิกที่สวยงามกว่าเก่า มีการเอาจุดเด่นจากบางเกมมาผสมผสานได้อย่างลงตัว ซึ่งถ้าในมุมของผมนะครับ ความสนุกของเกมนี้สำหรับผมก็คือ การได้เห็นตัวละครของเราเก่งขึ้น การได้เจออาวุธใหม่ๆ ได้ทดลองใช้มันกับศัตรู side mission ก็ออกแบบมาได้โอเค น่าทำ มีรางวัลที่คุ้มค่า และเกมรองรับระบบ multiplayer ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ทั้ง mission หลักและ mission รอง ผมว่าถ้าผู้พัฒนาอยาก support ตัวเกมไปยาวๆ ก็อาจจะออกพวก ดี แอล ซี Quest รองที่เราได้เจอบอสใหม่ๆ รวมทั้งมีระบบ costume เพิ่มเข้ามาก็น่าจะมีผู้เล่นที่สนใจเล่นอยู่นะ เพราะถ้ามองโดยรวม Dead Island สอง ก็จัดว่าเป็นเกมที่โอเคเลย เล่นสนุกในแบบฉบับของตนเองครับ ทีนี้ในแง่ของข้อสังเกตเรื่องใหญ่ที่สร้างความหงุดหงิดให้ผมจริงๆ ก็คือ เวลาที่เราเล่นแล้วเกิดตายขึ้นมา ตัวเกมจะไม่คืนทรัพยากรให้ ยกตัวอย่างถ้าเราใช้กระสุนไป สามสิบ นัดในการปราบศัตรู ถ้าเราตายแล้วกลับมาเล่นใหม่กระสุน สามสิบ นัดเหล่านั้นจะหายไป รวมไปถึงศัตรูที่เราฆ่าไปแล้วด้วย แต่ว่าปัญหาก็คือมันจะมี checkpoint บางจุดที่เกมบังคับเล่นใหม่นะครับ แต่ว่าไม่คืนกระสุนให้ อันนี้คือไม่ไหวจริงคุณผู้ชมครับ คือมันจะมีบางจุดที่ผมตายรัวๆ นึกออกไหมยิ่งตายของที่เรามีก็ยิ่งร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ จนสุดท้าย ผมต้องออกไปฟาร์มใหม่ครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงออกแบบมาแบบนี้นะ ส่วนในฉากสู้บอสตอนสุดท้ายก็ถือว่าโอเค เพราะว่าระบบจะคืนกระสุนให้ ความหัวร้อนก็เลยลดลงได้พอสมควร เอาละครับ ท้ายสุด Dead Island สอง แม้จะไม่ได้ให้ประสบการณ์ใหม่กับผู้เล่นที่เคยเล่นเกมแนวนี้มาบ้างอยู่แล้ว อย่าง Dying Light สอง Left โฟร์ Dead หรือว่า Back โฟร์ Blood ที่มีระบบบางส่วนที่คล้ายๆกัน แต่ว่าเกมนี้ก็ถือว่าเล่นได้เพลินๆ และสายตะลุยซอมบี้ก็น่าจะชอบด้วย ยิ่งถ้าเป็นคนไม่ได้เน้นเนื้อเรื่องอะไรมาก ชอบฟาร์มของ ชอบพัฒนาตัวละคร ผมว่าเกมนี้ก็คงจะตอบโจทย์คุณผู้ชมได้พอสมควรเลยครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้แล้วนะ ท้ายสุดก่อนจากกันไป ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ และอยากสนับสนุนก็สามารถ support ด้วยระบบสมาชิก ระบบ Super Thanks หรือว่ากดไลค์กดแชร์ก็ได้หมดเลยนะ เอาล่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วิดีโอนี้สวัสดีครับ
Sorted.